สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องหมายคำสั่งซื้อการตลาดนะคะ โดยจะมีการเปลี่ยน เอส เค ยู Merchant ที่จับคู่ในคำสั่งซื้อโดยอัตโนมัติ เพื่อปล่อยสต็อกสินค้าที่จับคู่เดิมและหักสต็อกสินค้าการตลาด ช่วยให้ผู้ใช้ค่ะสามารถแยกคำสั่งซื้อการตลาดออกจากคำสั่งซื้อปกติได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ ไปที่การตั้งค่าค่ะ การตั้งค่าคำสั่งซื้อ การตั้งค่าเครื่องหมายค่ะ กดแก้ไขตรงนี้นะคะ เลือก เอส เค ยู Merchant การตลาดค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มยืนยันแล้วก็เปิดนะคะ ถัดไปเข้าสู่เมนูคำสั่งซื้อค่ะ การจัดการคำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ เลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการค่ะ แล้วคลิกที่ดำเนินการเป็นชุดนะคะ เพิ่มเครื่องหมายค่ะ เลือกเครื่องหมายคำสั่งซื้อการตลาดค่ะ คลิกยืนยันนะคะ คำสั่งซื้อจะถูกย้ายไปที่คำสั่งซื้อที่เป็นโมฆะโดยอัตโนมัติค่ะ สุดท้ายไปที่หน้ารายการคำสั่งซื้อที่เป็นโมฆะค่ะ เปลี่ยนกับคำสั่งซื้อที่ได้ทำการเครื่องหมายการตลาดสำเร็จเมื่อกี้นะคะ เพื่อย้ายกลับไปที่หน้ารายการคำสั่งซื้อใหม่ และเริ่มจัดการคำสั่งซื้อได้ปกติเลยค่ะ หากคุณมีคำถามสอบถามเพิ่มเติม สามารถคลิกกดปุ่มด้านขวาตรงนี้ เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ